ตอนนี้เพื่อนๆกำลังนั่งอยู่เต็มห้องเลยนะคะ
มองกล้องด้วยก็ได้นะ ยิ้ม แล้วยกนิ้วโป้งซะ
อ้าว
ข้อหนึ่งนะคะ ห้ามฆ่าสัตว์ค่ะ
ทักทายเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะ ใช่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
เอาเพื่อนๆปรบมือค่ะ เพื่อนๆปรบมือจนมือจะหักหมดแล้ว เอาแล้ว เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาตินะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงยานภัสทองพรหมค่ะ มาจากกลุ่มที่หนึ่งค่ะ เรื่องศีลห้าค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ห้ามฆ่าสัตว์ค่ะ
ฆ่าสัตว์ดีไหมคะอภิพรามก็จะตอบไปฆ่าสัตว์เป็นยังไงคะดีหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
เป็นยังไงเอ่ย ฆ่าสัตว์ก็มีน้ำตาฆ่าสัตว์ก็มีความเจ็บปวดค่ะอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกของเรา ทำไมถึงห้ามฆ่าสัตว์คะ
เพราะว่าจะทำให้สัตว์เจ็บปวด
เจ็บปวดมีน้ำตาดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ต้องการให้เข่นฆ่ากันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าต่อไปค่ะ
ข้อสองห้ามลักทรัพย์ค่ะ
ทำไมถึงห้ามคะ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ ขโมยเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ไม่
ไม่ดีสมมติว่าพี่พรามมีตังอยู่ในกระเป๋าเนี่ยหนึ่งร้อยบาทหามาด้วยความยากลำบากอยู่ๆมามีคนหนึ่งขโมยไปนี่พี่พรามจะเสียใจหรือดีใจคะ
เสียใจ
เสียใจมากแทนที่เราจะได้เอาเงินหนึ่งร้อยบาทไป